ไม่มีเลยอ่ะเอ้าแม่ของมันนะก็อยู่ใกล้ๆคอยเลียคอยเลียดูแลลูกมันอยู่ไม่ห่าง
สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนครับ
ตัวคุณเจ้าของเองเนี่ยได้ยินเสียงลูกแพะใช่ไหมก็สงสารเนาะก็เอานมมาป้อน
วันนี้ก็ ช่างบ้านนอก
ก็เอานมมาป้อนให้มันเพราะดูแล้วมันยังอ่อนแรง
จะมารีวิว
ไม่มีแรงแม้กระทั่งจะเดินไปกินนมแม่มันเองอ่ะ
ทีวีรุ่นเก่านะครับ เป็น
เพราะฉะนั้นเจ้าของเลยต้องเอานมมาป้อนให้
ยี่สิบเก้านิ้ว
แล้วเขาก็จะดูไปเรื่อยๆจนกว่าไอ้นี่มันจะเป็นยังไงนะ
ยี่ห้อ
เพราะว่าหลายคนพบว่าถ้าสัตว์ที่
ซัมซุงนะ ยี่สิบเก้านิ้วเป็นรุ่นเก่า
คลอดออกมา ตกลูกออกมา แล้วมีความผิดปกติมีโอกาส
รุ่นนี้สมัยก่อนนี่
เสียชีวิตอย่างรวดเร็ว
ราคาแพงมากครับ
อ่ะแต่ตอนนี้มันยังมีชีวิตอยู่ทางเจ้าของก็กะเลี้ยงให้แข็งแรงก่อน
รุ่นนี้ สมัยก่อนนะ แต่ทุกวันนี้
แล้วค่อยตั้งชื่อจริง
ไม่มีแล้วจ้ะ
ๆ ทีหลัง
ไม่มีแล้ว
เอา
ไม่มีขายแล้ว
เป็นแพะ ถ้ารีบตั้งชื่อเดี๋ยวมันตาย
อ๋อเหรอรอให้แบบว่าน้องแข็งแรงกว่านี้ก่อน
แต่ตอนนี้มันมีชื่อติดปากอยู่เราไปตอง
ดูรุ่นมัน
เจ้าตาเดียว ดู ลากลักษณะมันตาเดียว
เรียกตามรูปร่างลักษณะ
ครับ รุ่นของเขา
เดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆยังไงซะ
อ่าซีเอส
ขอให้แข็งแรงปลอดภัย
สองเก้า เค
แรงมากๆเดินได้โตแล้วแล้วก็
สาม เอ็ม เอ
ตลอดข่าวจะแวะไปหาอีก จะแวะ จะแวะไป
ของซัมซุงรุ่นนี้ยี่สิบเก้านิ้ว
เออใช่แต่ว่าอยากให้น้องแข็งแรง
เนาะให้แข็งแรงจริง
เมื่อก่อนนี้ผม ทำบ่อยนะ
ตาเดียวตาเดียวคุณชนะ
เครื่องพวกนี้
ไม่เคยพอนะ
แต่ทุกวันนี้นานๆถึงจะเจอทีเพราะว่าจอทุกวันมันก็จะเป็น จอแบน
ต้องมีตา
เมื่อก่อนนี้รุ่นนี้เขาเรียกจอแบนนะแต่หน้าจอมันแบนมันเรียบเสมอตรงเป๊ะ
เอาเป็นว่าขอให้น้อง
ผมได้ทำการ
ไปที่นครศรีธรรมราช
ถอดน็อตออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดฝา ถอดฝาตรงนี้นะครับ ข้างในมันก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่มี ไอ้ไอ้ที่เป่าผมมันพังไปแล้วมันไม่พังหรอกตัวเองทำพังเองเพราะว่า นั่งอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรก็เลยรื้อออกมา เช็ดถูแต่เวลาประกอบประกอบคืนแล้วประกอบ ไม่ถูก พังไปเลย สมน้ำหน้า
ไม่กวากหรอกกวากยังไงก็ไม่ไป
ถอดมาปิ้น
ก็ไล่อะมีอยู่สองอย่างนะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
คนอยู่นอกบ้าน
ข้างในมัน มา
เป็นคนเขาถ่ายคลิปนะใจเขายังอยู่
แต่นี่เขาอยู่ในบ้าน เขาอยู่ไกล
ใช้แปรงขัด ผมจำไม่ได้ว่า ลูกค้าเอามาเมื่อคืนนี้
บ้านแล้วก็เลื้อยขึ้นไปบนหิ้ง
ประมาณสัก
เห็นน่ะ
หกโมงกว่ามั้ง
เข้าของ
จริง
ผมก็จำไม่ได้ว่าลูกค้าเขาบอกว่าอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเช็คเอา
ไปชูคอมา
เช็คดูครับ เช็คดูทรานซิสเตอร์ฮอก่อนนะครับช็อตไหม ทรานซิสเตอร์ฮอไม่ช็อตนะ
แล้วยังไงรู้ไหม คือชาวบ้านที่
ไม่ช็อตนะครับ
เขามาดูกัน
เดี๋ยวเราก็จะเปิดดูก่อนครับเอ้ยเดี๋ยวกันสิ วัดดูตรง ระบบไฟมันนี่ก่อน
ไปไหนครับ
มันเลื้อยลงไปกล่องกระดาษใต้หิ้งพระ
ไฟไม่ค้างนะครับ
เอ้า
เลื้อยลงไปเองเฮ้ยเออ
ก็แสดงว่า เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องลองลองดูนะครับว่า
แต่ แต่
อันนี้ไง
เป็นอะไรอาการเป็นแบบไหน
กล่องนี้ไง
กล่องนี้แหละที่มีไม้กวาดอยู่นี่แหละ
เราจะได้ ทำถูก
ครับ
นายประชิดทองดอนโพอายุห้าสิบเก้าปีกับนางโสภาเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของบ้าน
เปิดไฟแล้วก็เปิดเครื่อง
บ้านหลังนี้บ้านเลขที่
ลอง
เลขที่
หนึ่งสามห้า
อ่ะ
หมู่ห้าบ้านดอนสะท้อนตำบลทุ่งโพอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้นี่บ้านเขาสวย
บ้านเขาสวยไงงูเลย
น่าจะเสีย
จริงเขาบอกเขานั่งดูโทรทัศน์กันอยู่ห้าคนมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งขี่รถจักรยานผ่านหน้าบ้านตะโกนบอกว่า
ว่า
เห็นงูเลื้อยเข้าไปในบ้านโอ้ยพูดไม่ทันขาดคำเลยงูไปอยู่ใต้หิ้งพระพระแม่เศรษฐีตรงนี้แล้วได้ทำกล่องพระแม่เศรษฐีตกพื้นด้วยแล้วก็งูตอตออยู่ตรงนั้นแล้วก็เลื้อยลงลังกระดาษไปเอง
สาย แล้วเราก็มาลองเครื่องดู test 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 test
เขาก็เลยเนี่ย ค่ะมีการยก ลัง ออกไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพราะว่าไหนๆมันก็ลงลังไปแล้ว
นี่กู้ภัยเขาต้อง
คุณดู
test นะครับ
ระมัดระวังมากเลยนะ
บอกว่าคือตรงลังอ่ะมันติดป้ายไว้ไง
ครับ
ระวังแตก
โอ้ใช่แล้วระวังงูแตกไม่ใช่
เครื่องทำงานอ่ะ
งูไม่ใช่กระจก
เสียงมีเสียงด้วยนะครับ
แต่ที่ระวังกลัวงูมันจะ
อาการเป็นแบบโอ้ยมันก็มีโอ้แต่ว่า
งอมาแล้วมันจะฉกเราให้
ไม่ที่ลังเขาชอบเขียนเวลาพัสดุมาส่ง
มันเป็นภาพแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ภาพ
อย่าโยนระวังแตก
เออเจออย่างนี้ผมก็ไม่กล้าโยนนะ
อาการนี้ต้องเช็ค
เอาจริงๆเขาก็มีความเชื่อกันว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่เลื้อยมาให้โชคตัวก็ยาวเป็นสามเมตรหนักห้ากิโลกรัม
ตูดหลอด ถ้าไม่ตูดหลอดก็ น่าจะเป็นที่ ไอ ซี เวอร์เสียนะครับอาการ
เขาบอกว่าอย่างนี้คุณชนะเขาจะนำพราหมณ์มาทำพิธี
ครับ อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เราต้องเช็คที่ตูดหลอดก่อนนะครับ
ใช่ มา ตั้ง ที่ให้ว่าเขาเชื่อลือกันมา
ตูดหลอดก็คือตรงนี้แล้วกันเป็นซ็อกเก็ต
แต่เล่านิดนึงเลยเวลามันลงกล่องหรือลงในจุดที่แบบเป็น
ดู ดูซ็อกเก็ตว่าซ็อกเก็ตมันเป็นยังไง
พื้นที่ทึบๆแบบเนี้ย สัญชาตญาณมันก็จะกดอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่คุณทำไมคุณรู้อ่ะ
ครับ ซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้
ผมเคยเป็นงูมาก่อน
ว่าเคยกดแอบที่มืดมาก่อน
ก็ถอดออกมา
แต่ยังไงซะเจองูให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับมาจัดการดีกว่านะครับอีกหนึ่งงูเขาบอกว่าทำให้เจ้าของบ้านที่กำลังนั่งชิล
นี่นะครับซ็อกเก็ตตัวนี้นะ ตัวนี้ เสียไหม เราก็ถอด
เล่นๆอยู่หน้าบ้านเสื่อรอไว้เนี่ยตกอกตกใจมากๆเพราะมันเลื้อยมาแบบนี้ครับ
ถอดสายตัวนี้ออก เห็นไหมครับ ถอดสายเส้นนี้ออกก่อน เออถอดมันก็จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ ออกมาโอ้ก็เลี่ยมดีอยู่นะครับ เลี่ยมดีก็แสดงว่า ตัวนี้ไม่เสียนะครับไม่เสีย ก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม นี่เราก็จะมาเช็คตรง ไอ ซี เวอร์ นะครับ เมื่อก่อนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าอาการนี้มันเป็นที่ ไอ ซี เวอร์ พยายามนึกว่าเป็นที่จอภาพ
จะบอกต่างคนก็ไม่ได้
ต่างฝ่าย
ก็ ตามไล่ตามเช็ดหา
เออต่างฝ่าย ต่างฝ่ายต่างไม่รู้จัก
อ่า
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
ลองเอาจอมาเปลี่ยนดูก็เหมือนเดิม
แต่งูก็มาเจอมาเจอกันตรงนี้
แล้วก็เหมือนทางแยก
ทา ใครก็ทางมันว้ายมันเป็นอย่างนั้นจริง
นี่นะครับเพื่อนๆนี่นี่ ไอซีเวอร์
มันตกใจอะไรอ่ะ
ๆมันน่าจะตกใจท่าทางปฏิกิริยาของคนที่ว่ากระโดดลุกหนี
เบอร์นี้นะ
หรอ
ลองดูครับ
ขณะเดียวกันคนก็ตกใจที่งูมันเลื้อยมา
เช็ค ไอซีเวอร์เช็คพวกคอนเดนเซอร์ครับคอนเดนเซอร์ที่ว่า
โอ้โหใครจะไปรู้ล่ะ
โวลต์สูง
เนี่ย นั่งเล่นเฉยๆอยู่หน้าบ้าน
มันมาด้านหลัง
ๆการนี้นะ
น้องใบตองดูนะ
ว้ายนิดเดียวเอง
ตัวมันยาวนะไม่ใช่เล่นๆเลยนะเท่าที่สังเกตจากการเลื้อยนะอันนี้คำนวณด้วยสายตานะ
ไปดูคอนเดนเซอร์ตัวนี้ ชัดมาก
ค่ะ
เช็ค R ก่อนนะครับว่า R จะขาดไหม
ประมาณเกือบสองเมตรนะ
อ่า
เท่าที่ดูอย่างนี้นะเกือบเกือบสองเมตรได้อ่ะ
อุ๊ยมันเป็นงูอะไรรู้ไหมเนี่ย
งูอะไรครับน้องใบตอง
ไม่รู้ว่างูสิงหรืองูอะไร
เช็ค R ก่อน
ถ้างูสิง
R ขาดหรือเปล่า
ผมแนะนำ
ทำไมอ่ะ
ให้ดูที่หน้าท้องของมัน
หรอมันจะมีลายเหรอ
จริง มันจะมีรอยถลอกมากกว่า
โอ้ยว่าอะไรอ่ะ
เอาก็มันเลื้อยมาจากสิงท้องมันเนี่ยถลอกหมดเลยครับ
เอาจริงนะจะขำ
R ไม่ขาด
จะจะจะไม่รู้จะช่วยไงอ่ะเอาจริงๆ
ดีละให้มันอยู่ที่สิงอะดีแล้ว
เดี๋ยวผมขอเช็คคอนเดนเซอร์ตัวนี้ก่อนนะ
ถ้ามันเลื้อยลงใต้โอ้โห เลือดเป็นทาง
ตอนเนี้ย
คอนเดนเซอร์ตัวนี้
คุณอะท้องคุณเป็นลาย
โวลต์สูงเนี่ยชอบเป็น
ไปข่าวต่อกัน
ขยี้ให้อาย เอาไปดูกล้องวงจรปิดบ้านหลังหนึ่ง
ครับ
มีหนูเข้ามาในบ้านแต่ไม่มีแมวมากำจัดหนูสุดท้ายเจ้าตัวนี้เข้ามากำจัดให้เลย
ถอดผิดขาซะแล้ว
โอ้ย
เอาดีๆนึกว่าดูสารคดี
กำลังจะบอกแบบนั้น
เออ
มีหนูสองโต
ค่ะ
พากันมานี่กระโดดไปแล้วตัวนึง
ว้ายว้ายว้าย
เนี่ยผมว่าตัวแรกมันเหมือนพลาดไปแต่ตัวที่สองเรียบร้อยเลยครับ
ตัวนี้นะครับ
แบบโขกปังปังอ่ะเข้าเข้าเป้าเลยอ่ะวันนั้นเนี่ยขนลุกเลย
น่ากลัว
คือเขาบอกว่าแมวไม่อยู่หนูร่าเริงแต่บังเอิญหนูยิ้มแย้มได้แป๊บเดียวพี่เหลือมมาเลยจ้า
นี่นี่นี่เห็นไหม
หกมับ
ตัวที่สองเนี่ยไม่รอด
เรียบร้อยเลยอ่ะนี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สิบสองจังหวัดนนทบุรีเห็นในภาพแล้วเนาะงูเหลือมตัวใหญ่อ่ะมันนอนนิ่งอยู่บนต้นไม้คือมันเนียนมากคุณดูมุมนี้นะตอนที่ไม่มีหนูคุณเห็นไหมว่ามีงูพูดตรงๆ
ครับ เออเอา แล้วทำไมคุณไม่บอกผมว่าคุณมีแฟนแล้ว
ตัวนี้นะครับตัวนี้
คุณเป็นเจ้านายฉันก็จริงแต่นี่มันเรื่องส่วนตัวฉันไม่จำเป็นต้องบอก
อืม ก็จริงของคุณ ผมแค่นอนข้างหลัง ผมจะมาหาอะไรกิน
วัดดู ใช้มิเตอร์มิเตอร์เข็มนี่นะครับ สี่สิบเจ็ด
ตามสบาย
ไมโคร สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ สี่สิบเจ็ดไมโคร สองร้อยห้าสิบโวลต์ ปั๊บ อ่า เพื่อนๆสังเกตเข็มมิเตอร์นะ ปั๊บขึ้นแล้วก็จะค่อยๆลงนะครับ ก็แสดงว่าคอนเดนเซอร์ไม่เสียนะครับนี่ ค่อยๆลง ลง แสดงว่ามันไม่เสีย
มีคาแคร์
มันไม่เสียเราก็จะใส่กลับนะครับใส่กลับ เวลาใส่ก็ดูให้ดีนะครับเพื่อนๆบวกเป็นลบลบเป็นบวกเปิดเครื่องมาระเบิดตูมตามเลยนะ นี่ลบนะครับนี่ลบลบก็จะอยู่ทางด้าน
ชีวิตเป็นไงบ้างพัดพัดไม่ได้ไปช่วยดูเลยอะ
ลงขาแล้วก็
ก็คงคุยใหม่ก็ได้
พับตรงนี้หน่อยนะครับเผื่อให้มันแน่น ไม่ให้เวลาเราบัดกรีแล้วมันจะได้ไม่หลุด
ดีขนาดนี้ไม่งั้นไม่ใช่หน้าน้องสาวแน่เลย หรือว่ามีคนมาชอบ แต่ว่าสารไม่ชอบกัน
ก่อนมาหาพัด สันไปแบงค์มานะคะ
โอเคครับเมื่อเราได้ทำการ ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเรา
เบิกเงินมากับหลอดบัญชี
ก็จะ
ทั้งหมดสามหมื่นเหรียญ สันให้พัดยืมก่อนนะคะ
เช็ค R พวกนี้นะครับ ขาด R หลอดก็ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด R เวอร์ C เวอร์
จะทำแบบนี้เลยสัน
ไฟจะต้องเปิดไฟปิดไฟจุดนี้ ตัวนี้
สันรู้นะคะ
ไม่ขาด
ว่าพัดกำลังลำบาก ถ้าคาแคร์ได้กำไรเมื่อไหร่เนี่ย พัดค่อยคืนให้สันนะคะ
ไม่ขาดนะครับ จุดนี้ไม่ขาด แล้วก็ จุดแถวพวกนี้มันจะมี
ที่พัดไปปรึกษา
ไอ ซี เวอร์เนี่ยมันจะกินบวกด้วยป่ะ
ว่าพัดยังอยากเป็นเพื่อนนะ
ครับเข้ามานี่ตัวนี้เป็นไอ ตัวนี้เป็นหลอดยิงหลอด
ไม่ได้ทำดีเพื่อหวังจะยืมเงิน
ตัวนี้เป็นไอ ไฟบวกไปเลี้ยง ไอซีเวอร์ตัวนี้
ยืมเงินเพื่อน
ครับนี่ครับมานี่นะ
มันผิดตรงไหนคะ
มานี่เป็นไฟลบนะครับตัวนี้
มันสามจริงๆนะสัน คิดเป็นเงินไทยเนี่ยเป็นล้าน
ไม่ขาดนะครับ
ฉันว่ามันมากเกินไปอ่ะ
เมื่อมันไม่ขาดปุ๊บเราก็จะทำการถอดถอด
นี่ลงทุนทำคาแคร์ตั้งห้าแสนเนี่ย
ไอซีเวอร์ตัวนี้ออก ถอด ไอซีเวอร์
แต่นี้มันแปลกมันไม่เหมือนกัน
ตัวนี้ออก เพื่อเราจะเปลี่ยน
แล้วอีกอย่าง สันบอกว่าสันเบิกเงินมาเกือบหมดบัญชี สันจะเอาเงินสันได้ยังไง
แต่สันอยากช่วยนะคะ
หัวแรงก็ไม่ค่อยจะร้อนเป็นอะไรนี่ ก็ปลายมันก็ยังดีอยู่นี่
เงิน มันอะไรก็ได้ไปเยอะเหมือนกัน
ซีเวอร์ ก่อน
ฉันไม่อยากแคร์ใครอะไรที่มันทำได้ เพื่อ ที่หนึ่งเปิดบริการง่ายๆบ้านรอง
อืมน้ำปลาร้าตำนัวลุยเลยนะคะ
อ่ะชิม
อืม
อืมชิมต่อยสักคำอ้าวหมดอร่อยหยุดไม่ได้น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ชิมซะหมดเลย น้ำไหมจ๊ะ
ขอบใจจ้ะ
ถอดน็อต
พอไหม
น็อตทางด้านนี้นะครับ น็อตออก
พอเหอะทนไม่ไหวละ
ทำอะไรอ่ะ
ซื้อแอร์ใหม่
ไม่เสียดายอะไรเก่าเหรอ
แอร์เก่าร้อนกินไฟแล้วแอร์เก่าเอาไปแลกแอร์ใหม่ได้
ไหน
โฮมโปร
ซื้อวันนี้ส่งวันนี้ครับและติดตั้งวันนี้ด้วยนะครับ ร้อนได้ครับ แค่แลกแอร์ที่บ้านที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ที่โฮมโปร สวัสดีครับวันนี้ผมจะ
เมื่อหนังศีรษะรู้สึกมันเพราะมีรังแคใหม่
อ่าเบอร์แอล เอ เจ็ดแปด
White Head and Shoulder ที่ช่วยขจัดรังแคมันอย่างมีประสิทธิภาพให้คุณมั่นใจ
สี่ห้าแอลเอเจ็ดแปดสี่ห้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่นมเปรี้ยวไอวี่มีไฟเบอร์วิตามินซีสูงอร่อยปังลองเลยไอวี
แอลเอ เจ็ดแปดสี่ห้า
ใหม่นมเปรี้ยวไอวี่มีคอลลาเจนอร่อยปังวิตามินซีสูงลองเลยไอวี
หาดูก่อนนะครับปีก่อน
ผมเป็นคนแบบ กลัว กลับ
นี่มันไม่ค่อยได้ใช้นานแล้ว
พวกนี้ ไม่เสียผู้หญิงพวกนี้นะ ว่าเธอเป็นคนรับใช้ฉัน ตลอดระยะเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่
เทพธิดาปลาฟ้าทุกวันเสาร์และศุกร์เวลา
นี่เบอร์อะไร
สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีเริ่มเจ็ดมีนาคม
เธอควร
แอล เอสามสาม
นี้ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus
นี่เบอร์อะไร แอล เอ สามศูนย์ เจ็ดแปดสามศูนย์ไม่ใช่เบอร์มัน
คุณเสน่ห์ เลือก
ถาดนี้ไม่มี
คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
อะไรก็ไม่ค่อยได้สั่งมาแล้วพวกนี้หมอว่ามันไม่ค่อย
ร่างกายฟิตมากเหงือก
งานมันไม่ค่อยจะมีแล้วพวกทีวีพวกนี้
เหงือกดูแลสุขภาพเหงือกให้แข็งแรงด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรที่ผสานพลังอย่างแม่นยำช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือกช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวันลองเลย
นี่อะไร เจ็ดแปดสี่ศูนย์อ๋อคนละเบอร์กันอีก
ปัญหาผิวหน้าลดตามวัย จุดด่างดำไม่กระชับ ใหม่ Nivea Men C and Hya Serum ซึมไวมีวิตซีร้อยเท่าผสานไฮยา ช่วย boost ผิว ให้ผิวดูกระชับ ดูใส
เจ็ดแปดสามศูนย์
C and ไฮยาแบบซองลองเลย
ลาซาด้าเซลล์ใหญ่จัดเต็มสิบวัน จัดดีลดแรงสูงสุดหกต่อ หกฟรีมีขั้นต่ำ สองถึงสามมีนาคมนี้ช็อปเลย ชีวิตทุกวันนี้เต็มไปด้วยอุปสรรคและสิ่งที่ใจดีทำให้
ถาดนี้หมดแล้ว
แค่มีเวลากับ Moccona Trio Espresso ก็ได้สัมผัสความเข้ม
ดูอีกถาดดิ
ดื่มด่ำโมเมนต์เข้มๆแบบที่ชอบ Moccona Trio Espresso
นี่อะไรนะ เจ็ดแปดสี่ศูนย์โอ้มีแต่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์อีกแล้ว นี่ก็สี่ศูนย์ จะเอาสี่ห้านี่ก็สี่ศูนย์ นี่สามศูนย์ สามศูนย์ สามศูนย์
คุณธนภัทรคะ
ตายหา
ถ้าคุณเบื่องั้นกินข้าวในครัวบ้านกับป้าวายก็ได้นะคะ
ตัวที่จะเอาไม่มีแล้วมั้งนะ สามศูนย์อีกแล้ว
ไม่ต้อง นั่งกินกับผมนี่แหละ
โอ้ตาย ขอสักตัวไม่ได้เหรอ อะไร
เป็นไงล่ะ
สี่สองเจ็ดห้า
พวกคุณกับแฟนไหม
คนละประเด็นเลย
คุณได้งาน
นี่อะไร สามศูนย์ นี่ก็สามศูนย์โอ้
บอกให้แฟน
มีแต่ตัวที่
สิ
ไม่ตรงเบอร์ จะบ้าตาย
แฟนฉันเข้ามาอ่านข้อความใน Facebook ค่ะแต่เขาไม่ตอบไม่รู้ทำไม
ถาดสุดท้าย
เขาคงงานยุ่งอยู่ละมั้ง อย่าคิดมากเลย
เขาเพิ่งเปิดคาเฟ่ไม่มีเวลา
ถาดนี้ไม่น่าจะมีนะ
ก็คงจะยุ่งแบบที่คุณบอกอะค่ะ แต่ถ้าจะตอบข้อความมันก็ใช้เวลา
ไม่มี ชิบหายเอ้ยตัวนี้ตัวนี้
ผมถามอะไรคุณหน่อยสิ
พ่วงเอ้ยสี่ศูนย์
แล้วทำไมแฟนคุณเขาไม่ช่วยคุณเรื่องพ่อล่ะ
หมดแล้วครับเพื่อนๆอะไรผม มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้สั่งสั่งมา
ถ้าพัดมีเงินช่วยตั้งแต่แรก พัดก็คงไม่ต้องลงมาทำงานที่ซีแอต
ดูครับเพื่อนๆ เอาแล้วเบอร์มันไปไหนเนี่ยตัวนี้เบอร์มันเนี่ยเจ็ดแปดสี่ห้า ดูดิกองกับเอเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกองกับเอเลย
กินข้าวเถอะ